เดี๋ยวถ้ากินกาแฟเรียบร้อยครับถ้าตอนแลงๆก็ สิพาทุกท่านนี่ไป เดินชมตลาดนัดครับ
อันนี้หรือว่าใส่กล่องคะ
ใส่นั่นเด้อใส่ห่อให้ผมเด้อ ไข่เจียวทรงเครื่องขายลูกชิ้นขายไม้กี่บาท
อันนี้จะ10 บาท
อันนั้นเท่าไหร่ครับนั่น
อันนี้จะ 20อันนี้40 จ้าเป็นกล่องจะ40
กล่อง เอาใส่กล่องให้หน่อย
ราดเลยไหมคะ
ราดน้ำจิ้มเลยครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับ ขณะนี้ผมก็อยู่จังหวัดเลยครับ รู้สึกว่าอากาศ เริ่มหนาวแล้วครับ อันนี้ขนาดมีแสงแดดสายๆมากะ ลมพัดก็เย็นวีวีมากครับพี่น้องเอ๋ย จังหวัดเลยนั่นบ่ต้องห่วงเรื่องความหนาวเย็นครับ แต่ว่าจังหวัดอื่นๆก็คงสิตามมาลักษณะนี้ครับพี่น้อง เนาะ มื้อนี้ตั้งใจว่าสิไปเชียงคานครับ บ่ได้ไป 4-5 ปีแล้ว สิไปเบิ่งบรรยากาศ ปัจจุบันแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายภาพ มาให้ท่านผู้ชมทุกท่านเบิ่งครับว่า มันมี การเปลี่ยนแปลงจั่งใดก็ตามผมมาซะแล้วล่ะ การเดินทางจากจังหวัดเลยไปเชียงคานนั้น มีความสะดวกสบายครับ แต่ว่าถนนมันสิแคบนิดนึงครับ รถวิ่งได้2เลนครับ ระยะทางก็50 กิโลครับคันแล่นเล่นๆไปประมาณชั่วโมงกว่าก็สิถึงแล้วครับพี่น้อง สำหรับถนนเส้นนี้ถ้าเราแล่นไปประมาณ1 กิโลเมตรนั้น ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไป มันสิมีแยกแยกหนึ่งครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนั่น สิไปอำเภอท่าลี่ครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคือกัน สำหรับแยกข้างหน้าที่มองเห็นอยู่นั่นซ้ายมือนั่นนี่ล่ะครับ เส้นทางที่ไปท่าลี่ เลี้ยวซ้ายไปเลยครับ ถนนหนทางบ่ต้องห่วงครับสะดวกสบายทุกอย่าง จากเมืองเลยก็ใช้เวลาบ่โดนครับพี่น้อง ก็มาถึงแล้วครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ ผมก็สิเลี้ยวขวา ผ่านอำเภอไปนี่ล่ะครับพี่น้อง เห็นสภาพ ภายในอำเภอเชียงคานครับ ถนนนั้นสองเลนครับพี่น้อง ขับรถต้องระมัดระวังครับ นี่แหละครับก็คือสภาพ ภายใน อำเภอเชียงคานครับ แล้วซ้ายมือสิมีซอกซอยต่างๆลงไปยังแม่น้ำโขงครับ ผมก็สิไปเข้าที่พักก่อนครับพี่น้อง ติดตามผมมาซะละล่ะ ก็มาถึงเรียบร้อยครับ สถานที่พักที่จองไว้ ก่อนสิไปดื่มกาแฟหรือจิบกาแฟนั่นก็ เดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมทุกท่านนี่เบิ่งทัศนียภาพรอบๆที่พักผมครับ ว่ามันสวยงามขนาดใด สำหรับที่มองเห็นด้านล่างนั่นก็ เป็นถนนสำหรับคนเดินออกกำลังกายครับพี่น้อง บ่ว่าประชาชนทั่วไป หรือว่านักท่องเที่ยวครับ สิเดินก็ได้ สิแล่นก็ได้ บางคนก็ จักรยานครับ ก็ตามสะดวกครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเอ๋ยแม่น้ำโขง เบิ่งไปแล้วก็คิดฮอดประเทศลาว เนาะ ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามนั่นก็ ถ้าเราข้ามไปตรงด่านตม.นะครับ ผมได้สอบถามเขาว่ามันก็เป็น เมืองเมืองหนึ่งของสปป.ลาวครับ เมืองนั้นก็ชื่อว่า ชนะคาม อยู่ตรงข้ามกับ อำเภอเชียงคานของเรา ขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์ครับ ซึ่งเป็นเมืองชายแดนก็คือลักษณะเดียวครับ นี่แหละครับเชียงคานนี่แหละครับพี่น้อง ผมก็ได้มาถึงแล้วครับ อำเภอเชียงคานเนาะ อาบน้ำอาบท่าเข้าที่พักเรียบร้อยก็อาบน้ำครับ แล้วก็ออกมาจิบกาแฟครับ ริมฝั่งโขง มาเด้อพี่น้องกินกาแฟนำกัน บรรยากาศนี่สุดยอดครับ เหลียวเบิ่งแม่น้ำโขง เหลียวเบิ่งฝั่งประเทศลาวครับ น้ำนี่ก็ น้ำยังขึ้นอยู่ครับ ก็ถือว่ายังบ่ทันล้นบ่ทันเต็ม พอไปมาสะดวกนี่แหละครับพี่น้อง ดื่มกาแฟเรียบร้อยแล้วผมก็สิพาท่านผู้ชมทุกท่านนี่ ไปเดินรอบ ฝั่ง แม่น้ำโขงครับ ชมทัศนียภาพความงาม สองฝั่ง ที่อำเภอเชียงคานครับพี่น้อง จั่งใดก็ตามไปเบิ่งนำกันครับ แดดร่มลมตกแล้วครับ ตะเว็นก็คล้อยลงตามกาลเวลา บ่าย 3 โมงแก่ๆครับ ก็เหมาะสำหรับการมาเดินออกกำลังกาย ณ สถานที่แห่งนี้ครับพี่น้อง ประชาชนทั่วไปหรือนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ การเดินนั้นแล้วแต่ความสะดวกของเราครับพี่น้อง สิเดินไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังก็แล้วแต่ครับ นี่ล่ะครับ ตะเว็นแยงตาแล้วครับพี่น้องเอ๋ย ย่างไปเรื่อยๆ ถ้าเราเลี้ยวขวาขึ้นไปนี่มันก็สิเป็นถนนคนเดินครับ เนาะ บางส่วนนั่นก็ลงมาจากถนนคนเดินครับ ไผมักจักรยานก็ปั่นจักรยานตามนี่ล่ะครับ นี่ครับ เมืองไทย ฟรีสไตล์ครับ เมืองเชียงคานนี่เป็นเมืองที่เงียบสงบ อากาศดีครับ ทัศนียภาพสวยงาม เหมาะสำหรับการพักผ่อนครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดต้องการพักผ่อน ก็มาหม้องนี้ครับ บ่ผิดหวังแน่นอน การจัดกิจกรรมต่างต่างนั้นผมว่าขึ้นอยู่ กับประชาชนที่ตกลงกัน ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันครับ เพราะว่ากิจกรรมต่างต่างนั้นมีหลากหลายครับพี่น้อง เบิ่งบ่หวาดบ่ไหวครับ
ฟ้าเอ๋ยไว
นี่ก็คือลานกิจกรรมอีกสถานที่หนึ่งครับ ผู้ใดมีความสามารถด้านใดก็ สามารถมาโชว์ได้เลยครับหม้องนี้ ตามสบายครับ การเดินครั้งนี้ก็ได้ระยะทางไกลพอสมควรครับ ก็มีเหงื่อซึมครับ แต่ว่าก็มีลมอ่อนอ่อนพัดมาครับ ก็เหงื่อก็หายไป มีความสดชื่นครับพี่น้อง อ้อ หลังจากผ่านลานกิจกรรมนี้ไป ผมก็สิพาทุกท่านนี่ครับ ไปชมถนนคนเดิน ของ อำเภอเชียงคานครับ ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงจั่งใดครับ ตามผมมา ได้ยินเสียงเพลงแว่วแว่วดังมานั่น ผมคิดว่ามันมาจากหม้องใดก็เจอแล้วครับพี่น้อง ห้องอาหารเรือครับ เขาว่าแน่นทุกมื้อครับพี่น้อง ผู้ใดสิลงไป ห้องอาหารแห่งนี้ก็ต้องจองไว้ครับ ก็มาก่อนได้นั่งก่อนล่ะครับพี่น้องเอ๋ย เพราะว่ามีหนึ่งเดียวเท่านั้น นี่ก็คือบริเวณ ถนนคนเดินของอำเภอเชียงคานครับ
ที่นี่เปิดทุกวันหรือเปล่าครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยเหรอตอนเย็นใช่ไหมครับ
จ้ะ ค่ะ
โอ้สวยงามดีเนาะ
จ้ะ
ไปเดินริมโขงก็สวยครับครับครับ
เดินเรื่อยๆค่ะ
ลูกชิ้นขายไม้กี่บาท
อันนี้จะ10 บาทกล่องนี้อันนี้จะ 20อันนี้40 จ้าเป็นกล่องจะ40จ้ะ
อันนั้นเท่าไหร่ครับนั่น กล่อง เอาใส่กล่องให้หน่อย
เอาราดเลยไหมคะ
ราดน้ำจิ้มเลยครับ ขายทุกวันไหมเนี่ย
ขายทุกวันค่ะ
โอ้เนาะสวยงาม เดินครับวันนี้ก็ อาหารเย็นก็ได้นี่แหละครับ ลูกชิ้น เห็นเด็กกินมันอร่อยดีก็เลยลองดู
ถ้าผู้ใดบ่อยากเดินบ่อยากวิ่งครับ เพื่อความสะดวกสบายครับ สถานที่แห่งนี้ก็มีจักรยานให้เช่าครับพี่น้อง ก็มาได้ครับ เชิญได้ตามสบายครับพี่น้องเอ๋ย ราคาก็ บ่แพงดอกครับ มาสะดวกสบายทุกอย่าง
โอ้โห
เดินไปเดินมาก็รู้สึกหิวครับพี่น้อง ผมก็สิเดินหาอาหารรองท้องครับ มันสิเป็นอันใดนั้นก็ไปครับ ตามผมไปเบิ่งซะละล่ะ
ใส่ห่อให้ผมเนอะ ไข่เจียวทรงเครื่องขายมานานหรือยังครับเนี่ย
มานานแล้วค่ะ
โอ้ เชียงคาน มีทุก เย็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้
นานแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นเยอะผมว่าแปลกหูแปลกตาเยอะเลย
พี่เคยมาไหมคะ
เคยมาแต่ก่อนนานแล้วไม่เป็นอย่างนี้
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
แต่ก่อนถนนเส้นนี้ไม่มีคนเดินเลยนะ
ใช่ <laughs>
เออ
ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ ไข่เจียวทรงเครื่อง กับลูกชิ้นที่ซื้อไว้แล้วครับ อันนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับความหิวครับพี่น้องเอ๋ย สำหรับความยาวของถนนคนเดินเชียงคานนั้น ผมก็คิดว่าประมาณ 3 กิโลเมตรครับพี่น้อง ย่างไปย่างมาได้ที่ก็สิหาหม้องกินข้าวตั่วล่ะครับพี่น้อง เอาไปไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สบายดีทุกคน